ตาลุงคนนี้กำลังแอบมองรุ่นน้องในที่ทำงานเดียวกัน แต่ว่าที่เขาสนใจจริงๆไม่ใช่พวกเธอสองคน แต่มันคือคลิปแมวในโทรศัพท์ของพวกเธอแทนซะงั้นนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นชายโสดอายุ 39 ปีที่อยู่บ้านตามลำพัง การที่จะเหงาและต้องการสัตว์เลี้ยงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วเขาก็มุ่งตรงไปร้านขายสัตว์เลี้ยง แต่ไม่ว่าจะหมาหรือแมวก็ราคาแพงหูฉี่เลย เขาจึงเหลือบไปมองนกกระจอกชวาที่อยู่ในกรงไม่ไกลไม่ไกลงั้นเอาแกแทนละกันนะ น่ารักดีแถมราคาถูกด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านไม่นานเขาก็ได้นั่งและกำลังคิดชื่อให้กับมันอยู่ แต่จู่ๆเสียงของนกมันก็เปลี่ยนไป
นามของข้าคือพี่เอกโลข้าเป็นนักปราชญ์จากต่างโลก
โอ้ นกกระจอกนี่มันพูดเก่งขนาดนี้เลยเหรอ งั้นนายชื่อพีจังดีไหมล่ะ ฉันว่ามันเข้ากับชื่อเก่าของนายดีนะ
ได้ งั้นเรามาทำสัญญากันเลย
เอาเฮ้ย นี่เองไม่ใช่นกธรรมดาหรอกเลย หลังจากที่ทำสัญญาเสร็จทั้งสองก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยการใช้เวทของพีจังว้าไปมาระหว่างต่างโลกเพื่อทำการซื้อขายสินค้า แต่ชีวิตอัน slow life ของพระเอกและพีจังก็ได้จบลง เมื่อวันหนึ่งเขาบังเอิญไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกทำร้าย เขาเลยตัดสินใจใช้พลังพิเศษที่เรียนรู้มาจากพีจังช่วยเหลือเธอ แต่ความจริงแล้วเธอคนนั้นคือคนจากองค์กรรัฐที่กำลังสืบหาข้อมูลของผู้มีพลังพิเศษอยู่ work life balance ของเขาและพีจังจะเป็นยังไงต่อก็ไปตามต่อกันได้กับเรื่อง Sasaki to Pii-Chan เป็นเมะกึ่งต่างโลกในรวมมิตรสบายๆเอาไว้ดูพากย์ไทยเพลินๆได้ทางมิวเลยครับขอบคุณที่รับชมนะครับ